เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านนะครับ กระผมนายวิสันต์ พยุงวงศ์ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ขอเสนอด้านที่สองด้านผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสนอชุดที่สาม ด้านทักษะกระบวนการข้อที่หนึ่งนักเรียนสามารถใช้ Effect Video Transition ในการเปลี่ยนฉาก ด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ ซึ่งครูผู้สอนได้มอบหมายงานให้นักเรียนในคาบ ซึ่งแบ่งออกเป็นกลุ่มละ สี่ถึงห้า คนนะครับ ให้ออกไปนำเสนองานหน้าชั้นเรียนนะครับ ผลงานของกลุ่มที่หนึ่งนะครับ ได้คะแนนอยู่ในระดับดีเยี่ยมนะครับ ไปดูคลิปผลงานของนักเรียนในกลุ่มที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นของกลุ่มที่สองนะครับ
โยและนี่คือเสียงเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัดพูดเบาๆจะกลายเป็นเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่งมึงต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิ่งมึงก็ต้องวิ่งมาบอกก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปลิ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่ซิ่งมึงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือท่าทองซาวของแท้กูนั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูจำไม่ได้ท่าทองเปล่ากูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนถ้ากูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือท่าทอง
กลุ่มที่สอง ผลงานนักเรียนได้คะแนนอยู่ในระดับดีเยี่ยมนะครับ ถือว่าใช้ Effect Video Transition ได้นะครับ
ที่มอง
ต่อไปเป็นของกลุ่มที่สามนะครับ สำหรับกลุ่มที่สามนะครับ ผลงานนักเรียนได้คะแนนอยู่ในระดับดีเยี่ยมนะครับ ถือว่าใช้ Effect Video Transition ได้อย่างถูกต้องและก็ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ต่อไปเป็นผลงานของกลุ่มที่สี่นะครับ สำหรับผลงานของกลุ่มที่สี่นะครับก็สามารถใช้ Effect Video Transition ได้นะครับก็ได้คะแนนอยู่ในระดับคุณภาพดีนะครับ จากผลงานนักเรียนของทั้งสี่กลุ่มนะครับพบว่านักเรียนทุกคนเนี่ยร้อยละหนึ่งร้อยได้คะแนนกิจกรรมที่หนึ่งเรื่องของการใช้ Effect Video Transition ในการเปลี่ยนฉากนะครับอยู่ในระดับคุณภาพดีขึ้นไปถือว่าผ่านเกณฑ์การประเมินนะครับทักษะด้านกระบวนการ P ในหัวในข้อที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมกลุ่มนอกห้องเรียนนะครับหลังจากที่นักเรียนได้เรียนจบในหน่วยการเรียนรู้ที่สองครูก็ได้แบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นกลุ่มละ สี่ถึงห้า คน คละจำนวนนักเรียน เก่งกลางอ่อนนะครับเพื่อให้ไปทำการตัดต่อวิดีโอนะครับ เพื่อเพิ่มความชำนาญและความเชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้นนะครับไปดูผลงานของกลุ่มที่หนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มที่หนึ่งนะคะเอ่อวันนี้จะพาทุกท่านมาเที่ยวชมโรงเรียนโสธรพิทยาสรรค์
โรงเรียนยโสธรพิทยาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ
สำหรับอาคารนี้เป็นอาคารวิทยาศาสตร์ ใช้สอนสำหรับเคมี ชีวะ ฟิสิกส์ พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับของกลุ่มที่หนึ่งนะครับนักเรียนก็ สามารถทำผลงานออกมาได้อยู่ในระดับดีเยี่ยมนะครับถือว่าครบองค์ประกอบมีการใส่เอฟเฟกต์ Video Transition เข้ามานะครับมีการใส่ข้อความใส่รูปแบบเสียงเข้ามาให้วิดีโอมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปไปดูของกลุ่มที่สองนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวพินิชาคำแก้วค่ะ
ดิฉันนางสาวลิชาสายคำพลค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดยโสธรค่ะ สถานที่แห่งนี้คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ ตั้งอยู่ถนนนครปฐม ตำบลในเมือง จังหวัดยโสธรค่ะ
คุณถ้าพร้อมที่จะรู้จักกับสถานที่แห่งนี้แล้วหรือคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ค่ะ
เคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าพวกย่านเก่าในแต่ละเมืองนั้นมีความเป็นมาอย่างไร แล้วเขาอนุรักษ์กันอย่างไร ให้ยังคงเสน่ห์เหล่านั้นไว้อยู่ ไปค่ะ เราจะพาทุกคนนั่ง time machine ย้อนเวลาสู่วันวานไปเดินเล่น
สำหรับกลุ่มที่สองนะครับ นักเรียนก็ได้คะแนนอยู่ในระดับดีนะครับ นักเรียนสามารถนำเทคนิคต่างๆที่ครูได้สอน การใช้ เอฟเฟกต์ วิดีโอ Transition เข้ามานะครับ การใส่ข้อความเข้ามาทำให้วิดีโอมีความน่าสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับดีนะครับ ต่อไปเป็นของกลุ่มที่สามนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิราวรรณศรีศรีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดวงพรประสิทธิ์ศรีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนาเกิด ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดยโสธรค่ะ ค่ะ และสถานที่แห่งนี้คือพระธาตุกล่องข้าวน้อยค่ะ พระธาตุกล่องข้าวน้อยตั้งอยู่ที่ตำบลตาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรค่ะ และวันนี้ดิฉันอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนเข้ามาท่องเที่ยวในพระธาตุกล่องข้าวน้อยค่ะ จึงพาเพื่อนอีกสองคนมาแนะนำสถานที่ต่างๆ ในพระธาตุกล่องข้าวน้อยและมากราบไหว้สักการะบูชาพระธาตุกล่องข้าวน้อยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
สำหรับกลุ่มที่สามนะครับผลงานนักเรียนก็อยู่ในระดับคุณภาพดีเยี่ยมนะครับ ถือว่านักเรียนนำเสนอผลงานได้ครบองค์ประกอบ มีการนำเทคนิควิดีโอ Transition เข้ามาใส่นะครับ มีการใส่ข้อความ มีรูปแบบเสียง แล้วก็การนำเสนอที่น่าสนใจนะครับ ก็อยู่ในคุณภาพระดับดีเยี่ยมนะครับ ต่อไปเป็นของกลุ่มที่สี่นะครับ
หนึ่งในแลนด์มาร์คของจังหวัดยโสธรที่เราจะต้องนึกถึงกันก็คือพิพิธภัณฑ์พญาคันคากที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำทวนแห่งนี้นั่นเองค่ะ เป็นสถานที่ที่เล่าถึงความเชื่อและความอุดมสมบูรณ์ของภาคอีสาน นอกจากนั้นก็ยังมีตำนานพญาคันคากที่เล่าขานกันมาอีกด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยาพัฒน์ทองแดงค่ะ
ดิฉันนางสาวนรพันธ์ชมพูโกศค่ะ
ผมนายธีรวัฒน์ เครื่องทองใหญ่ครับ
ผมนายณัฐวุฒิ พลแดงครับ
พวกเราเลือกที่จะทำคลิปสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งสถานที่ที่เราเลือกคือพญาคันคากค่ะ ก่อนอื่นเลยที่เราจะเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวเราจะต้องมีบัตรท่องเที่ยวซึ่งสามารถรับได้ทาง
สำหรับชั้นแรกนะคะจะ
สำหรับกลุ่มที่สี่นะครับผลงานของนักเรียนก็อยู่ในระดับดีเยี่ยมนะครับซึ่งนักเรียนสามารถนำเทคนิคต่างๆนะครับที่นักเรียนได้เรียนรู้นะครับมานำมาใช้ในการตัดต่อวิดีโอก็ถือว่านักเรียนตัดต่อออกมาได้ยอดเยี่ยมและก็น่าติดตามด้วยนะครับสำหรับผลงานของทั้งสี่กลุ่มนะครับพบว่านักเรียนทุกคนร้อยละหนึ่งร้อยนะครับได้คะแนนกิจกรรมที่สองเรื่องการตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ในระดับดีขึ้นไปนะครับถือว่าผ่านเกณฑ์การประเมินด้านทักษะกระบวนการข้อที่สองนะครับนักเรียนสามารถตัดต่อวิดีโอได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอเต็มนะครับของนักเรียนในแต่ละกลุ่มนะครับกับผมได้นำเสนอไว้หลังแผนการจัดการเรียนรู้นะครับกรรมการทุกท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เอาเข้าไปรับชมได้นะครับสำหรับของผมกับผมก็ขอนำเสนอผลงานนักเรียนไว้เพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณครับ